หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด อะไรอีก แปด เก้า เก้าก่อน เก้า จิบไปเลย <laughs> จิบไปเลย เป็นเก้าก่อนสิลูก เออ เก้า อ้าว เก้าก่อน เก้า เก้า สาม สามก่อน สี่ ห้า หก อะไรอีก เจ็ด เจ็ดได้ไหมคะ แปด อ่ะ แปดละ เออ เก้า เออ เก้าก่อนสิลูก เก้า โอ้ย เก้าก่อน เก้า เออ 10 10 ไม่มีเหรอ มี เก่ง อ่ะ ตบมือให้ตัวเองด้วย ตบมือให้ตัวเอง